รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ก็ครั้งแรกนะครับที่เจอกับ ผู้หญิงคนนี้นะฮะเจอที่ ทำงานผมเองนะครับที่ทำงานก็คือเป็น ร้านมาผ่อนคลายเป็นร้านเล็กๆนะครับ เจอครั้งแรก มองหน้าก็ รู้สึก ดีกับเขาในครั้งแรกเลยนะฮะแต่ก็ ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันนะครับ เป็น ผู้หญิงที่ดู เงียบๆน่ารัก
แต่ละคน แต่ละทาง แต่เราก็ยังได้มาพบเจอ เธอทำให้ฉันสำคัญห่วง
ก็จริงๆแล้ว
กับเธอคงไม่มี
เราเจอกันครั้งแรกก็คือมีแวบหนึ่งตอนสมัยวัยรุ่น แต่อันนั้นก็คือเจอกันแบบไม่ได้คุยกัน แล้วก็ ต่างคนก็ต่างมีการดำเนินชีวิตที่ ไปคนละทาง จนวันหนึ่งก็มีเพื่อนสาวพาไปรีแลกซ์ ที่ร้านสหายพันตา ก็เลยมาเจอกันค่ะ
มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
ก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักนะครับแล้วก็ รู้สึก มีความสุขมาอยู่ด้วยนะครับเมื่อได้คุยกัน นะครับเป็นผู้หญิงที่ แอบร่าเริงนะฮะร่าเริงนิดๆนะครับก็ รู้สึกดีนะครับที่ได้คุยกัน
เธอไม่ขอ เธอไม่ถาม ไม่เรียกไม่ร้องอะไรสักที
เธอเธอไม่รู้ว่ามี อยู่จริงตรงนี้
ความรัก
จริงๆแล้วสเปคอะก็คือประมาณเขาเลย ก็หลังจากที่เจอเขาครั้งแรกก็ประทับใจในตัวเขานะคะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ให้ความสุข ให้ทำให้เรามีรอยยิ้ม คือจริงๆแล้วเราก็เป็นคนเงียบพอเจอเขาเราก็เลยเหมือนแบบสนุกสนานไปด้วยอะไรเงี้ย
เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนมี
คิดว่าครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับชีวิตของทุกคนก็ ต้อง ต้องต้องถึงจุดที่ว่าต้องหา ใครสักคนนะครับที่จะต้องมาดูแลตัวเรา นะครับแล้วก็ คนคนนั้นจะต้อง เป็นคนที่ ดูแลเราได้จริงๆรักเราแล้วเราก็ต้องรักเขา ก็ คิดไว้แล้วก็ เป็นเขาเนี่ยแหละ ใช่เขาเลยนะครับที่ อยากจะให้มาดูแลหัวใจนะฮะของ ผมคนนี้นะฮะ ถือว่าคนนี้เลยครับ
เพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
เขาเป็นคนน่ารัก คืออะไรก็ได้ยังไงก็ได้ จริงๆแล้วเราสองคนมีอะไรที่คล้ายๆกันทุกอย่าง เกิดวันเดียวกัน ชอบทานอะไรเหมือนกัน คือเราสองคนจะเป็นคนง่ายๆ แล้วก็ความคิดเห็นจะตรงกันตลอด หลังจากนี้เราก็ เราจะเดินไปด้วยกัน จะไม่มีใครนำหน้าใคร เราจะเดินไปพร้อมๆกัน
ก็หลังจากนี้นะครับกับผู้หญิงคนนี้ก็ จะเป็นคนหนึ่งที่ ผมเองจะให้ความสุขกับเขานะครับเหมือนกับ งานที่ผมทำอยู่ก็คือ ให้ความสุขกับ ใครหลายๆคนนะฮะ ให้เขาไม่เครียดนะฮะให้เขาผ่อนคลายสมอง แล้วกับผู้หญิงคนนี้แค่คนเดียวนะครับผมก็ต้อง ทำให้เขาให้ได้ จากนี้ไปก็จะดูแลเขาให้ความสุขกับเขา
ไปตลอดชีวิตครับ
ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็น เหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียวสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น I got the feeling, got the feeling, I got the feeling, got the feeling right now. I got the feeling, got the feeling now. No, oh, oh, oh.